นี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้นะ ในอดีตกาล เอาในอดีตกาลบ้างนะ ในยุคที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ มีพระเถระรูปหนึ่ง ท่านชื่อพระกบิลเถระ ท่านสามารถอธิษฐานจิตให้น้ำในมหาสมุทรกระด้าง แล้วสัญจรเดินข้ามไปมาได้เลย ผู้คนเห็นก็โกลาหลยกย่องสรรเสริญสาธุการว่าโอ้ ในปาฏิหาริย์ของท่านแล้วท่านทำได้ยังไง เรื่องราวก็ไปถึงหูของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงไขข้อความแบบนี้บอกว่า พระกบิลเถระเมื่อก่อนก็เป็นบุคคลเข็ญใจ มีทรัพย์สมบัติน้อย ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความลำบาก แต่เห็นทางสัญจรไปมาของพระภิกษุที่ออกบิณฑบาตเนี่ยย่ำไปบนถนนด้วยความยากลำบาก ถนนขรุขระไม่เรียบ มีแอ่งน้ำ มีโคลน มีตม ทำให้การเดินทางบิณฑบาตของพระภิกษุเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบาก ท่านรวบรวมทรัพย์แม้เพียงเล็กน้อยที่จะต้องใช้ดำรงชีวิต เอามาทำถนน ปูแผ่นพื้น ทำได้แค่แผ่นพื้นนะ แล้วให้พระในสัญจรไปมา ไม่ได้ถึงถนนเลยนะ แค่แผ่นพื้นวางไว้เป็นทางเดิน ละจากโลกไปแล้วเนี่ย ตอนที่จะละจากโลก มีสะพานเงินสะพานทองมารอรับ ท่านเห็นเลยนะ ว่ามี แล้วก็มีเทพบุตรเทพธิดา เสียงดนตรีขับกล่อมประโคม ท่านรู้ตัวแล้วว่าจะละโลก หันไปบอกกับคนที่อยู่รอบข้างว่า เดี๋ยวจะไปแล้ว แล้วสักพักท่านก็ทำกาละ คือละจากอัตภาพความเป็นมนุษย์ไป เสียงดนตรีประโคมขับกล่อม ท่านดำเนินไปบนถนนเงินและถนนทางทองกลับสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ญาติโยมสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลายเนี่ยที่อยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยได้ยินแม้กระทั่งเสียงขับกล่อมดนตรีประโคมที่รองรับท่านให้ท่านขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่ผลแห่งการทำบุญของท่านในอดีต พอชาติปัจจุบันมาเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงได้เป็นพระกบิลเถระ แล้วอธิษฐานจิตให้น้ำในมหาสมุทรกลายเป็นน้ำแข็งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราทุกคนเลย อยู่ที่นี่ไม่ธรรมดานะ แค่ต่อไปมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ อธิษฐานจิตให้น้ำเป็นน้ำแข็งได้ ถ้ายังไม่เป็นน้ำแข็งให้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน เผื่อมันแข็งขึ้นมาบ้าง เผื่อ เผื่อมันไม่ออกผลในปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันเอาน้ำแข็งไปแช่ แต่เอาไปน้ำแข็งไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วกัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในยุคพุทธกาล เพราะฉะนั้นไม่มีใครเลยที่ไม่ใช้ถนน เพราะฉะนั้นคนที่ทำบุญถนนจึงได้บุญทั้งกลางวันและกลางคืน ทั้งยามหลับและยามตื่น ทุกคนในที่นี้ได้ร่วมบุญสร้างถนน ชีวิตจะราบรื่นจะเรียบร้อย หนทางของชีวิตจะสูงส่งและสง่างาม ไม่ไม่มีคำว่ามืดแปดด้าน ด้านเดียวก็ไม่มืด เพราะว่าเราได้ทำถนนไว้ในบวรพระพุทธศาสนา แล้วถนนหนทางเส้นทางของชีวิตของเราจะเรียบร้อยสูงส่งและสง่างามไปตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
เรียนเชิญท่านประธานในพิธีวันนี้